สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นำเหรียญคณาจารย์เอกของภาคอีสาน มาให้ท่านได้รู้จักเป็นเหรียญที่อยู่ในวงการเป็นที่นิยม เหรียญหนึ่งของวงการนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ ค่อนข้างใหญ่เป็นเหรียญรุ่น สร้างบารมีของหลวงพ่อในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ลักษณะเหรียญนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็จะมีจานลายมือของหลวงพ่อ โดยรอบนี่คือจานลายมือของหลวงพ่อนะครับเหรียญนี้จะลักษณะเป็นแอ่งนะครับเหรียญแอ่งเหรียญใหญ่แต่เป็นเหรียญแอ่งนะครับ ลักษณะพิจารณาพิมพ์ทรงของเหรียญก็ดูใบหน้าของท่านเป็นหลักก่อนนะครับดูใบหน้าของหลวงพ่อ เป็นหลักใบหน้าของหลวงพ่อจะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นคมๆหลวงพ่อเป็นลักษณะนี้แล้วหูเหรียญ จะมีบากอย่างนี้นะครับบากขึ้นไปเป็นร่องนะครับเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับอันนี้ไม่ได้ชี้ชัดว่าจะต้องเป็นหูเหรียญแบบนี้เสมอไปอาจจะเป็นด้วย การสร้างเหรียญของช่างนะครับอาจจะเป็นหูเหรียญธรรมดาก็ก็เป็นได้อันนี้อันนี้ไม่ไม่ ไม่ขอชี้ชัดว่าเป็นลักษณะไหนแต่ถ้าเห็นถ้าเจอหูเหรียญแบบนี้ให้จับไว้ก่อนเลยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็จะเป็นลักษณะตรงเนื้อ เนื้อที่ท่านมันมันเหมือนมันมันแตกเป็นร่องตรงนี้ ที่เท้าซ้ายแล้วก็ตอกโค้ดนะครับ ขอบปลอคุณคุณปริสุทธโธนะครับแล้วก็ตัวอักขระ ที่เขียนก็จะเป็นแท่งนะครับเป็นแท่งสวยงามนี่เป็นเหรียญจะเป็นแอ่งนะครับเหรียญจะเป็นแอ่งจะแข็งให้ดูเหรียญจะเป็นแอ่งแต่คือขอบเหรียญจะสูงพื้นแล้วก็จะเป็นแอ่งและสาดกระจายนะครับ อีกด้านหลังมาดูด้านหลังของเหรียญนะครับดูชี้ตำหนิผมส่งไปเร็วๆนะครับเพื่อการอัดคลิปให้เป็นมีประสิทธิภาพ ดูเรื่องหูเหรียญนะครับ แล้วก็เส้นแตก จะให้ดูแต่เดี๋ยวจะแข็งให้ดูเส้นแตกนะครับอันนี้เดี๋ยวจะไม่ชัดโอเค เส้นแตกระหว่างเลขสองมาถึงนี้อีกเส้นแตกถึงเลขแปดสามแล้วก็ เส้นแตกบริเวณนี้นะครับสำคัญเส้นเส้นแตกนี่สำคัญนะครับริ้วเป็นผิวไหวๆนี่ตรงนี้นะครับเป็นเส้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เส้นหนึ่งไปหาเส้นนี้ นี่สำคัญนะครับสองสองสองเส้นนี้สำคัญ แล้วก็ตัวหนังสือก็ตามตามภาพนะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่รุ่นสร้างบารมีปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ เป็นวิทยาทานครับขอบคุณครับ